ตอนนี้เราเข้ามาห้างช้อปปิ้งที่อยู่ในค่ายทหารเรือนะคะที่นี่เขาให้เฉพาะสมาชิกเขาจะเช็คบัตรนะคะทั้งเข้าและออกนะคะเฉพาะสมาชิกเท่านั้นค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฮาโลวีนเนาะน่ารักมากเลยอะ่ะตกแต่งโอซะพี่กวนหันช่วงนี้ก็น่าฮาโลวีนมาหาซื้อ,อ,อฟักทองนะคะ It's fine, but on the other side has something though. It looks mm -hmm. clean oh, it's, it's normal because they lay on the ground. Yeah, get one. <laughs> what are you doing? You're trying to look for the bottom? That looks like a nice one. <laughs> Babe, this is all gonna fall on you. Anything? You pick better than me. Oh, it doesn't it look nice? The one that you holding it? Oh no. They're not Row. Perfect. Row. I'm just gonna sit at the front door and carve it. Oh. Yeah. Uh, this guy's dead. Fine. Uh, yeah. Little. ถ้าให้เทียบกับของ grocery store นะคะเราว่าที่เนี่มีให้เลือกเยอะกว่าตามพวก Walmart หรือ Publix นะ Apple เยอะแยะมากมายจัดสรรอย่างสวยงามแบบโ oh, หพริกหยวกหลากหลายสีสันน่ารักมากเลยค่ะ Oh get two please <c oughs> Yeah better price <c oughs> Yeah ที่นี่นะคะไม่ต้องจ่ายแถงดูในส่วนของเนื้อค่ะดูความสะอาดและการจัดเรียงนะคะคือแบบเติมของตลอดแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะส่วนนี้เป็นเนื้อวัวน,นะคะมีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะยะย yeah. ที่นี่อาหารทะเลมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะมีปลาหลากหลายชนิดเลยปลากระพงแดงปลาขาวปลาวาฮุโอ้กูเปอร์เยลโลฟินทูน่าปัมปนเอว ันนั้นเหมือนปลาอินซีเลยอ่ะมันข้างในอ่ะอ๋อลูกกระตุ้นอะ I got six of them good okay yeah huh okay well there's they're fourteen each okay but they gave me a discount because I bought three o n more okay lobster

13าค <we> ุณ n ามารถ้าคุณสามา o าคุ n สา s าร l o คุณสา t รถถ้าคุณสา s e t h a t ้ค แพ็กละเท่าไหร่สี่เลีลย,ยงสามสิบเจ็ดส่วนนี้เป็นอาหารแช่แข็งนะคะใส่มาเคัฟเวตแล้วก็กินได้เลยเอ c h i l a d a b o ยี่กับมารี กี้ตาขี้แช่แข็งเขาจะบอกกลับบ้านมาทำกับข้าวก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ